500 บาท แม่ไม้ ไชยบุญญา
มื้อนี้
ไชยโยธา
สังฆทานวัดประชาสามัคคีธรรมครับ บ้านสร้างกุงนะครับ
นางสมเพียร บุราพร แจ้งให้นะครับ 300
สังฆทาน
บาท
วัดประชาสามัคคีธรรมครับ
น.ส. ทับทิม
นี่ผู้นำเพิ่นนะครับเนี่ย
แจ้งให้นะครับ 100 บาท
หนึ่งหม้อใหญ่
นางศรีผา
คนหลายอยู่บ่ครับท่าน
หลายครับ
ผู้ซอยมื้อนี้
ของ 100 บาท ของทานอันนี้ก็มีครับ ของเขาเจ้ามาบริจาค ของทาน ของชำร่วย
พรสวรรค์
มากมายนะ มีหลายมากมาย
มีหลายครับ
จันท่า
ตอนนี้ของทานของหยังกำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ โรงทานก็มีอยู่ 36 37 ประมาณนี้ล่ะ กำลังเข้ามาแจ้งชื่อ
นี่คือผู้ซอยนะครับ นี่คือผู้ซอยหมู่ 4 บ้านสร้างกุงนะครับ
มา มา ผู้ใดบ่ทันมาก็ดี
ใช่ เบิ่งหมอเสือหลายๆ แม่นบ่สู้
บักอันหนึ่ง
อันนี้ก็คณะกรรมการเพิ่นนะครับ ผู้เสือหลายๆ
มีหญิงนี่เสื้อสีเขียว
ผู้หญิงสีเขียว
ผู้ใดบ่ทันได้มาก็มานำเด้อ
อันนี้หม่องโรงทานเพิ่นนะครับ เพิ่นมาฮอดแต่ว่าบ่ทันได้ตั้งนะครับ เตรียมมาเบิดแล้วนะครับ เป็นโรงทานเบิดนะครับเนี่ย โรงทานหลายครับมื้อนี้วัดประชาสามัคคีธรรมนะครับ อยู่บ้านไหนเฒ่ายาย
บ้านปากกะลางสองคอน
โอ้ อยู่ปากกะลางสองคอนเฮานะครับ
นั่ง เจ้ามานั่งข้างหลัง บัดละเจ้าสิเห็นอยู่ดอก
แม่ใหญ่อยู่สร้างกุงนะครับ อาจารย์ สบายดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ผมนะครับ เพิ่นสอนผมตอนผมเข้าโรงเรียนบ้านจอมบกสูงสร้างกุงครับ มาเฮ็ดโรงทานคือกันบ่
ค่ะ
สายของยายสมอยู่หม่องใดโรงทานเจ้า
อยู่ในกอง
โอ้ อยู่กองอำนวยการเนาะ ผงชูรสครับ อันนั้นเนาะ
มาถ่ายเอาหยังเนาะบาดนี้เนาะ
มาถ่ายข่อยได้
เออ จะมาถ่ายได้ มานั่งคุยนำลูกนำหลานซื่อๆ
เมียน้อยข่อยสิเห็น
ให้แม่ออกขันหมากมาเกี่ยว มีหมากสด คือไปนั่งหอเขาก็ได้เนาะ
มาทานนี่ก็โรงทานด้วยกันนะครับ
แม่ หมากสดมันมีอยู่
ตัวนี้โรงทานตำบักหุ่งครับ ของเจ๊เพชร มาแต่เพชรบุรีบ่ครับ มาแต่ปักษ์ใต้ครับ โรงทานตำบักหุ่ง เออ มาแต่ชุมพรเนาะ หลงครับ มาแต่ชุมพร เจ๊ปลาคาเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้ ปีนี้ของสร้างกุง หม่องนี่หม่องกินกาแฟนะครับ
สองต้น
กินกาแฟมาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ตายนะ
กาแฟอยู่ทางพี้เด้อ
ข้อยได้ยินแต่เขาว่าน็อกน้ำ
สังฆทานวัดประชาสามัคคีธรรมนะครับ หม่องนี้สำหรับเฮ็ดไว้ให้แขกท่านผู้มีเกียรติ หรือว่าผู้มาร่วมทำบุญนะครับ มานั่งกินกาแฟโสเหล่กันนะครับ
โอ้ย ตัวมันบ่พอนะ ไปเสริมสปริงเกอร์ หดสอง หดหลาย
ผู้นี้หันพรานปลาครับ สองคนนั่งนำกัน ถ้าปลามาแล้วบอกสองคนนี่ได้ครับ พรานปลาครับ
แดงจริงๆ เบิด
ปลามาปลาบ่มาเพิ่นฮู้ครับ สำหรับลำโขงครับ
เบิ่งตี้นอก
ธรรมดาเลย มันสิไปนอกน้ำเนาะ
โดยเฉพาะอยู่ในถ้ำหิน
อาศัยมวล อาศัยญาติโยม
ผู้มาเข้าร่วม
ที่จะพอเป็นกำลังพอเป็นแฮงให้ได้
หลายครับเนี่ยคน
ครูบาอาจารย์ก็ขึ้นทางในศาลา
มาร่วมมาบุญสังฆทานที่วัดประชาสามัคคีธรรม
ข้างบนศาลา
หรือว่าวัดบ้านสร้างกลุ่ม
รอเวลาจักหน่อย เวลาก็ยังอีกโดนเติบอยู่ดอก
คนหลายครับพี่น้อง
รอครูบาอาจารย์ รอญาติโยมนำ ญาติโยมมาก็เข้ามา ทยอยเข้ามา โอ้ หลวงพี่ศักดา ตำกล้วยมีอยู่บ่มื้อนี้
เพิ่นก็มาซอยนะครับ ทางโรงเรียนบ้านจอม
กล้วยเลยเนาะเพิ่น
นักเรียนนะครับ
ก็จะมีญาติโยมมาหลาย
เรียน ม.3 โรงเรียนบ้านจอมบกสูง
ถือว่าเป็นช่วงที่
เพิ่นก็นำ
ปิดจากเวียกจากงานแน่
เสิร์ฟใน
ทยอยเข้ามาพี้ละ โอ้ย น้ำหยังนี่ แต่ละบ่สั่งลงครัวนำเพิ่นบ่เจ้า แม่ใหญ่ อบต. เอาเงินมา ใส่พวกนี้เงิน
เข้ามาเบิ่งทางโรงครัวเพิ่นครับ ทางโรงครัวเพิ่นนะครับ ให้ ฝรั่งเพิ่นก็มานะครับ ร่วมสังฆทานที่วัดประชาสามัคคีธรรม เพิ่นอยู่เยอรมันนะครับ นี่เมียเพิ่นนะครับ เมียฝรั่ง บุกเข้ามาทางโรงครัวครับบัดนี้
น้ำนั่นนี่ น้ำอันนี้เอาไป
เพิ่นสิลาบปลาครับ
เจ้าเอาอันนั้น เจ้าเอาไอติมมานี่เนี่ย ไหนเอาไอติมมานี่ ไหนล่ะ
พระอาจารย์
เอาออกมาจักหน่อยหนึ่ง อยู่ 9,999
หลายครับ มื้อนี้พี่น้องมาร่วมสังฆทานนะครับ หม่องนี้เป็นศาลาหอฉันนะครับ ที่เพิ่นมานั่งเต็มนะครับ นี่ศาลาหอฉันครับ ที่เพิ่นนั่งอยู่ทางนี้
ติดดี ให้มันลดลง ให้มันแล้ว ให้มันลดลงอีกจักหน่อย บ่ให้มันติดหลายเนาะ รับพรเบิด
อาจารย์นะครับ ครูบ้านโป่งเพิ่นก็มาร่วมสังฆทานคือกัน
จั่งบ่อุกละโหกัน ผู้หม่องไหนสิมีหม่องกินก่อนก็เอาให้เพิ่นกินก่อน
โป่งเจริญ
ต่อยอดมายาย ออกชื่อออกเสียงเพิ่นนำเด้อ ออกชื่อออกเสียงนำเนาะยาย
ทางนี้เป็นเต็นท์นะครับ
บ่ได้พ้อโดน บ่ได้เว้าโดน ปีนี้
พี่น้องสิมาร่วมสังฆทานนำมื้อนี้
หม่องไปได้
เหลือจาก
ไปสังฆทานน่ะสิอยู่ประมาณ
ศาลา
สี่ห้าหม่องนี่ล่ะ อยู่ทางหน้าทางหลังก็ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็มาร่วมเอาบุญนำเพิ่นนำแน่เด้อล่ะ เอาบุญ
คนหลายครับมื้อนี้
เป็นเจ้าภาพสร้าง เจ้าภาพสันไทยนำเพิ่น
อยู่บ้านใด
ผู้อยู่ในศาลายังบ่ได้เป็นเจ้าภาพก็ลงมาเด้อโยมเด้อ
เราอยากอายครับ คนบ้านสองคอนครับ แต่เราอยากอาย
มาย่างอยู่ทางล่างซะก่อนก็ได้
เราเห็นกล้องแล้วเราอยากอายครับ
ซอยเพิ่นก่อนก็ได้
หยอกเราเล่นครับ เราอยู่บ้านสองคอน
คันเอาไว้ในหั้นปวกสิกินเด้อโยม เงินหมื่นนี่แบ่งมานำ
แม่ใหญ่อยู่บ้านใดล่ะครับ
แบ่งมาสร้างสันไทย
โอ้ แม่ใหญ่เรามาแต่หนองฟันยืน
เอาขยับเข้ามาโยม ขยับเข้ามา โอ้
แม่ใหญ่อายุจักปีล่ะครับ
เนาะ ลงทานหลายละมื้อนี้
75 เต็มที่ โอ้ แม่ใหญ่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ แม่ใหญ่เนาะ
เต็มที่ละ
เอาปานนั้นล่ะ
ครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางในพุ้นกะ เอาขยับเข้ามา
อันนี้เจ้บ้านกอแกดนะครับ เพิ่นมาร่วมทำบุญอยู่วัดประชาสามัคคีธรรมเฮานะครับ อันนี้เจ้บ้านดงนะครับ
เด้อ
หาข้าวให้กิน
บ่ครับ
คนละเข้าทางโรงครัว ส่วนห้องน้ำห้องสุขาอยู่
หลายครับ มื้อนี้คนมาร่วมทำบุญนะครับ
สร้างไฟเดินไฟ
น้ำดื่มก็หาเบิ่งเอา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะ ศาลาการเปรียญนะครับ วัดประชาสามัคคีธรรม
อะระหะโต
คนเต็มศาลา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
คนเต็มศาลาการเปรียญเลยนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมม สัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉา
งานสังฆทานวัดประชาสามัคคีธรรมนะครับ หรือว่าวัดบ้านสร้างกรุงเฮา ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บตงเก็บเต็นท์กันครับ นี่ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เก็บตงเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับ ตามคำโบราณเพิ่นเขียนไว้ครับ ไม่มีงานเลี้ยงที่ไหนไม่มีวันเลิกรานะครับ อันเดียวกันครับ สังฆทานเฮาก็แล้ว แล้วก็เลิกลาจากกันไปครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ วัดประชาสามัคคีธรรมเฮาก็สิกลับมาเฮ็ดสังฆทานอีกคือเก่าครับ แต่ว่าปีนี้แล้วแล้วครับ เก็บตงเก็บเต็นท์กันแล้ว นี่มาเบิ่งทางแม่ครัวครับ แม่ครัวเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางแม่ครัวก็ได้ นี่แม่ครัวเพิ่นนะครับ ล้างถ้วยล้างชามเป็นที่เรียบร้อยครับ แม่ครัวก็หิวข้าวหิวน้ำคือกันครับ แล้วงานแล้วการก็กินข้าวกินน้ำครับ
เอามาได้บัดนี้
นี่ครัวเพิ่นนะครับ ล้างถ้วยล้างชามเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับ สะอาดสะอ้านครับบัดนี้
เก็บข้าว
ล้างถ้วยล้างชามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นแม่คอกแม่ครัวครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ